คีบออกซะ
เอาออก
เอาออก เพราะว่าถ้าเราไปปลูกมันก็ม้วนอยู่นี่ม้วนอยู่เรื่อยมันไม่ลงข้างล่าง อันนี้มันจะแตกใหม่ตรงนี้นะตรงข้างล่าง
อ๋อ อันนี้ไว้เพื่อให้มันชื้น
ให้มันชื้น
ไม่ต้องรดน้ำ
อันนี้มันบำรุงรากด้วยยางมันยาง
นั่นแหละเวลาไฟไหม้
ยางบำรุงราก
โบราณมาแล้วครับ
โบราณนะ
ผมได้จากพ่อผมนะบนบูเกะ
อ๋อภูเขา
มีหินอะไรอย่างนี้เอาเนี่ยใส่
อ๋อ ที่แบบว่า
ประหยัด
ประหยัด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลดแรงการใช้แรงในเรื่องของการมาลดน้ำนั่นนี่นั่น
ใช่ พอใช่พอแบบนี้คือเราไม่ต้องดูแลเยอะ
แล้วพื้นที่เราบนภูเขานะ มันก็ไม่สะดวก
อืม
ปุ๋ยคอกนะจะต้องผ่านการหมักไม่ต่ำกว่า6 เดือนเพราะว่าเอาใหม่มาอย่างนี้
ค่ะ
มันมีกรดอยู่มีความร้อนพอเราใส่ไปมันเกิดปฏิกิริยากับน้ำพอโดนน้ำโดนมันมีความร้อน
ตอนหมักปุ๋ยขี้แพะอันหมักยังไงคะ
ก็มาหมักเอาฟางกลบ EM ผมเพิ่งรู้นะเพิ่งรู้ จากในหลวงบอกอะไรบอกว่าดินทุกชนิด ปลูกได้
Macam tu.
มันไม่หรอก
หนูมีเทคนิคในการเปิด
ต้องเอียง
เนี่ยเมื่อกี้ผมแกล้ง
พอเปิดแล้วก็
อันนั้นคือสับปะรดใช่ไหมตามันใช่ไหมข้างใน
ตามันเอาตาเฉพาะตามัน
อ๋อ เฉพาะตาสับปะรดใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ทำไมต้องเอาตามันคะ
เพราะว่าบาซิลัสมันอยู่ในตาสับปะรด
อ๋อ
แต่แบบเนี้ยมันก็พวกน้ำหวานอะไรอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ก็คือเอาตาสับปะรดใส่เข้าไปในขวด แล้วใส่อะไรคะ จะเป็นหัวเชื้อ
ก็หัวเชื้อของมันนี่เราทำหัวเชื้อเนี่ยเอาหัวเชื้อมาใส่สัก2 ช้อนแล้วก็น้ำตาลสัก2 ช้อนแล้วเขย่า
เราก็ทิ้งไว้
ก็แค่นั้นเอง อย่างน้ำตาลจริงๆแล้วต้องใช้ถ้าผมใช้อยู่ผมใช้น้ำตาลทรายแดง
กากน้ำตาล
น้ำตาล
1น้ำ 2หัวเชื้อ 3กากน้ำตาล
เป็นผงนั่นแหละเป็นผง คนไปเรื่อยๆคนไป
อยู่ในอย่าง
มันจะให้ไนโตรเจน สำหรับตัวนี้ มันจะมียางอยู่ แล้วก็มีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งเขาเรียกจุลินทรีย์หยวกกล้วย แล้วก็มียางอันเนี้ย เวลามันออกไปลงในดินนะมันจะบำรุงรากสมมติรากอยู่นิดเดียวรากก็จะเยอะมาโดนยางตัวนี้ ยางกล้วยนี้นะ ยางกล้วยเนี่ยเราคือตัวนี้อย่าทิ้งนะเป็นกล้วยที่ล้มเอามาใส่ในใต้ต้นไม้ ตัวยางของมันเนี่ยนะ โดยเฉพาะต้นที่ยังไม่ได้เป็นลูกอ่ะนะมันจะมียางเยอะ ยางของมันเนี่ยจะ บำรุงราก ให้รากมันขึ้นอันนี้นะคือไนโตรเจนกับหยวกกล้วย ความจริงน่าจะมีต้นอ้อย เพราะว่าต้องการเลี้ยงตัวจุลินทรีย์ที่เราใส่อ่ะพอเรา ใส่เข้าไปสมมติ10,000
Ibu tak ada dah
ตัว
kewen.
มันก็จะขยาย เป็นแสนเป็น
Ya anak mali hari tu dah aku ni.
ล้าน แต่ตอนนี้ผมจะไม่ใช้อ้อยแทน ผมจะใช้หัวน้ำตาลแทน ราดลงไป ใบบาซิลัสจุลินทรีย์ที่เกิดจากนมเปรี้ยวนม เด็กที่ไม่ใช้อะนะเอามาทำตัวนี้มีประโยชน์อะไรประโยชน์บำรุงต้นบำรุงทุกอย่างอะนะบาซิลัส
ใบบาซีรัส
นี่ใบบาซิลัสใบบาซิลัสที่เขาใส่นมเปรี้ยวเรากินเนี่ยผสมใบบาซิลัสน่ะไว้ฆ่าเชื้อในกระเพาะ อันนี้ตัวนี้ช่วยย่อยบาซิลัสตัวนี้ทำจากตาสับปะรดไอ คอ8เนี่ยตัวช่วยย่อยเนี่ย
วิธีที่3นะคะ จะเป็นการใส่มูลสัตว์ค่ะ โดยมูลสัตว์อะไรก็ได้แต่ของเรานะคะ เราเลือกเป็นมูลแพะค่ะ
แล้วหลังจากนี้พอเราใส่มูลสัตว์แล้วเนี่ยพี่ถามนิดนึงว่ามูลสัตว์เนี่ยนอกจากมูลแพะแล้วอะมูลอย่างอื่นใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
แล้วแต่ว่าในพื้นที่นั้นมีอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่บริบทของพื้นที่ว่าเป็นพื้นที่ที่แบบมีสัตว์อะไร
ค่ะ อ๋อสามารถ
ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการราด EM ค่ะ โดยใช้ ขนาดปริมาณ 1.5 ลิตรค่ะ หลังจากนั้นก็กลบดินได้เลยค่ะ แล้วก็กลับมา สามารถที่จะปลูกได้ทิ้งไว้ประมาณ 1-3 เดือนค่ะ ก็สามารถปลูกได้แล้วค่ะ